และคู่ที่ 3 นะครับ อันนี้ไฮไลท์นิดนึงนะครับ จากประเทศไทยแล้วก็จากต่างประเทศนะครับ แต่มาในนามของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หมายเลข 29 คุณสมบูรณ์สิรินภาพันธ์และมิสยูรินาริยาม่าจากเชียงใหม่นะครับ มิสยูรินี่อยู่โอซาก้านะครับ ของเมืองโกเบนะครับ นักกีฬาพร้อมแล้วนะครับ จังหวะแรกจังหวะวอลซ์ ใช้เวลาไม่เกิน 2 นาที คณะกรรมการพร้อม นักกีฬาพร้อม เพลงครับ
Try to remember the calm of September when life was slow and oh so mellow. Try to remember the calm of September when grass was green and the grain was yellow. Try to remember the calm of September when you were young and callow. Try to.